คือสีหึงอยู่ทุกคนเลย <laughs> นั่งกินชมเชยนั่งกินชมตำเชยอยู่
กำลังเจ็บคุยๆอยู่
กำลังเจ็บบ่พี่นางเขาไปโกรธเลยทุกคนนี่ก็เริ่มเจ็บ
เขาเริ่มเจ็บถี่ๆแล้วนะครับพี่พยาบาล
<laughs> โมมารายงานเมื่อกี้ได้เดียวแต่พี่ครูว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะทุกคนโมยิ้มเป็นเลยยิ้ม เสียงห้องละ ยิ้มเป็นเลยโม ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนวันนี้คอยกับสิลงไปเฮ็ดโคจมนั่นแหละทุกคนเลยยังมีทันแล้วอยู่ทุกคนแต่ใกล้สิแล้วแล้วละได้เทปูนเทไปเลยแล้ววันนี้ สิลงไปอีกทุกคนเนื่องจากหยุดตอนสงกรานต์นั่นนะสามมื้อสี่มื้อทุกคน ถ้าปีนั้นนี่แล้วแล้วปะนี้แต่เราหยุดสงกรานต์เมื่อกี้นี่ก็เลยไปแล้วนะ นี่ตอนนี้ก็ กลับไปใหม่ก็ลงน้ำคือเก่านี่สบายดี
สบายดี
แต่สิไปพี่เลย
ไปลงไปเล่น
มึงไปดินแต่เชื้ออืม บอกให้อยู่เฮิรนกูบ่อยู่ทุกคนเลย จะลงไป แต่แข่งแดดนี่ถือแช่เด้อ
เออ
อืม อ๋อตอนนี้ก็ฮอตเชแล้วผู้ เพิ่นกำลังดุดอยู่ อ๋อเทไก่ทุกคนเลยเทตั้งแต่พี่ฮอตพี่นี่ ระยะทางก็ร้อยเมตรทุกคน ความยาวของโคนะ ความกว้างก็ประมาณ สามเมตรนี่แหละขนาดได้ อืม นี่ พระเจ้าเฮ็ดแบบนี้กระยานขี้เออเฮานำนะทุกคนนี่ ก็เลยเฮ็ดตะนางแบบนี้
สบายดีเนี่ยชูผู้แซ่ผู้สาว
เอาเลยเอากระลงมาบ่
อากะลงสบายด
อืม อืมี สบายดี คันบีแมนสงกรานต์เสร็จแล้วแล้วปะนี้เนาะ
เออ
หยุดสงกรานต์สี่ห้ามื้อพู
ยุดสงกรานต์
เออ พอทีมนี้หัวความมาลีโนเฮ็ดอยู่โฮมโลดทีมนี้
เนาะ ได้ละ ขนาดหอมนี่กาเฮาไหลไข่สดอยู่
เออ เออเอาสู้ๆเพื่อบ้านเมืองเฮา
น้ำกินแล้วมีเอามาพี่ เปิดเจ้าของเจ้าของชูชู
บ่แล้วยังละลุยเออ เออเฮ้ยบักดำ มึงนี่บ่อาหารมื้อนี้นะ บ่บักดำหึ บ่ เฮ้ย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 มึงยาได้ โอ้นี่ ความสามัคคีของบ้านเฮา คักขนาด โอ้สวานเอาขี้ดินอยู่พี่แล้วก็เอาไปพุ่นเด้อปู่ปู่ คันมีอยู่เรียนสงกรานต์กันแล้วล่ะปะนี้
ฮ้อนแดดแห้งพี่น้อง
อ่า อ่า
ฮ้อนไหน
นั่นเลยสายลุยเฮา
อืมฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
เออไปได้ เออหยุดหาย
ฝนก็ตก
หยุดหาอยู่หากินมากินอยู่เช่พี่ได้มื้อนี้ได้
อืมมากินอยู่เซ พร้อมเพียงยังหนากันนี่ล่ะ
บิมีเขตชายเนาะแถวนี้เนาะ
จะกินนี่
อืม
มันกระพบแล้วมันยานรถยานลาก
อืม มื้อนี้น่าจะบ่ได้เทแล้วทุกคนได้เบิ่งแล้วนี่ มื้อนี้น่าจะมัดโลดมัดเพลินแล้วก็ตีแบบนี่
เจอเนี่ยเพราะ
เด้อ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 หน้าตาเด้อ
อันนี้เฮา
เบอร์เล็กลิ้วเพิ่นวิมีเนาะ เอานี่ก็เรียบร้อยทุกคนนี่ มัดเล็กมัดไปเลยเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกยังมาเฮ็ดใหม่ทุกคนตีแบบได้ตอนแรกนะนี่ โอ้ยังประมาณนี้ละนี่ประมาณนี้แล้วก็แล้วเลยทุกคนบัดนี้นี่ ประมาณอยู่เบอร์สิบกว่าเมตร มาก่อนสิขึ้นก็อัปเดตทางให้ทุกคนเบิ่งก่อนนี่แล้วประมาณนี้เลยทุกคนนี่ เฮ็ดคือทางคอนกรีตนะทุกคน บิไดชูงนะนี่เอาประมาณนี้แล้วเขาเอานะ หรือเขาสีเทต่อไปบ่หรือนั่นเลย แต่คนคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ อืม เฮ็ดแบบคือทางคอนกรีตนะ โอ้ ได้หลายเติบแล้วนะ นี่ อันนี้ก็ทางน้ำไหลลงนี่ ทางน้ำไหลมีประมาณสามทางแล้วนี่ สองสามสามทางทุกคน อืม โอ้สีแล้วแล้วสีแล้วแล้ว โอ้ตรงนี้ โอ้ยังน้อยหนึ่ง วันนี้ก็ขึ้นก่อนทุกคนเลยขึ้นพักผ่อนก่อนเดี๋ยวตอนแรกลุยไหม ตอนแรกสิโต๊ะแบบนะตอนแรก แล้วก็มื้ออื่นเพื่อนยังได้เททุกคนเลย เอาบัดนี้ก็บัดนี้กำลังจะกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนว่าสิลงไปพุ่นแล้วพอดีโมโหโทรมาว่า แม่สาวจินนี่สิเกิดรู้แล้วทุกคนเลยว่าสิเจ็บท้องได้รู้แล้ว ตอนนี้ก็ เอ้ยคอยไปก่อนแล้วเดี๋ยวคอยกับสะพายไม้สิตามไปตำลังทุกคนไปตอนหับหลานใหม่ก่อนทุกคนไป
มามา กินส้ม
มาฮอด
กินตำ
คือสิหึงอยู่ทุกคนเลยผู้ <laughs> นั่งกินชมเชยนั่งกินชมตำเชยอยู่
ยามยามไม่ได้กินมาได้ลงยามไม่ได้กินนะ
อืมโหหามาได้แนวเลยเยอะใช่ไหม <laughs> เออเชื่อมโหดเอาไปใช่แล้วฮะลึกลี
หามาตอนนี้ได้ มีไปเลยน้องงัวน้องควายเอามา
<laughs> เออ อืม นี่
กำลังเจ็บคุยๆอยู่
ไป กำลังเจ็บบ่
เจ็บแล้วเช้าไม่ได้เจ็บ
อืมสมอยอยู่เมื่อเช้านี่อืมไปโกดเบิ่งสิเมื่อเช้า
มันก็มาเจ็บตอนนี้
โอ้เริ่มแล้ว
กูมาฮอดแล้วพอดีว่าเจ็บ
โอ้
เท้าเอ้ยมาอยู่สั่ง
อืม นั่น
พาเธอมาหลายคนพอแล้วมาครบเดียวพอแล้วเนาะ
โอ้ เย็นว่ามาโหดเป็นลมแล้วอะไรยังเนาะ
สบายดีสบายดี
<laughs> เย็นว่าแม่เจ็บท้องได้ลูกเป็นลมคือเขา เราลือเยอะ
มาอ้างนี่ได้โทรศัพท์ใหม่
เออ เด้อแม่นรุ่นอันนี้จะได้นะ อืม
เป็นลมมันไปอันหันไปนี่อะไรเนี่ย
โปร ตัวท็อป
อืมตัวท็อปรถ
เรลมี่
เดี๋ยวเธอไปเอาน้ำ
โอ้
คือเก้า
อีกอย่างเมิดเหรอ
มาถ่ายคลิปโดยเฉพาะ
เออ
อืม
คลิปสั้นโดยเฉพาะ
อืม นี่เชื่อจิน
เอฟซีซื้อ
จินนี่ด้วยจ้ะ
แม่ไหม
นอนรับกิน
นี่จินนี่
มาไหมอ่ะ
เอฟ ซี ซื้อมาฟ้า
จะไปไหมก็หน้าแดงเลยเติม
ยกได้
อืม สบายดีด้วยจะไปไหม สบายดีอีเนาะ
สบายดีนะ
สบายดีนะ เนาะ ตอนนี้ก็ค้ำแล้วทุกคนเลยแต่ยังมีทันนั้นอยู่นะนี่ ก็ได้เจ็ดช่างนี่แหละเขาบอก ประมาณ เกือบเที่ยงคืนพุ่นละหรืออัน สี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นละทุกคนเลยประมาณนั้นแหละ
ทำไมหรอ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเดียวแล้วเป็นเดียวเฝ้าแล้ว โหดเมื่อเอาเข้าแล้ว อ๋อวันนี้คอยก็บ่โหดก็ถือว่ามากโหดพีทุกคนเอ้ย เพราะว่าอยู่ในเมืองคนนั้นนะเขาย่านนะนะแบบโรงหมอน้อยเนี่ยอยู่ในเมืองคนนะ ก็เลยพามาโรงหมอใหญ่อยู่เซโนทุกคนเอ้ย พามาพี่แบบนี้เพราะว่า ความดอกความดันพี่จะขึ้นนี่แล้วว่าซั่น ยานทางหน้าเอาบ่ได้ทุกคนก็เลยส่งมาพี่แล้วบัดนี้ อ๋อไกลเติบเออดีแต่ เอฟ ซี บ่โหดมาทันทุกคนเอ้ยนี่ ตอนนี้ก็ พี่นางเฮาไปโกดเลยทุกคน สาวแพรไหมให้งากๆอย่ามานำ <laughs> แต่เบี้ยมานะเพราะว่ารถเฮามีขีดจำกัดทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี บ่โหดเพิ่นพามาเนาะ นั่นเลยว่ายังส่งมาพี่นะเป็นนั่นเลยว่า
อ่ะ มันเป็นแบบตั้งส่ง หรือว่ากันนะ แบบไทยกับความดันขึ้นอันนี้นะ
โอ้
ท่านหมอเขาว่าบัดตอนใดท่านเพิ่นยัน เกิดช็อกขึ้นมาหรือว่าเป็นกระตุกขึ้นมาแล้วเพิ่นรับไม่ได้นะโรงพยาบาลมันน้อยโพด
โอ
มันก็เลยให้มาโรงพยาบาลใหญ่ๆแบบมีเงินไขแน่เพิ่นว่า
้ โอ
ต้องไป้โรงพยาบาลประจำจังหวัดบ่หรือว่าโรงพยาบาลอยู่เซโนบัดนี้ในเมืองใหญ่ๆแน่บัดนี้
เอ่อดีแต่ เอฟ ซี บ่โหดมาทันทุกคนมามาแบบเร็ว เอฟ ซี นั่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นมาอัน
มาเที่ยว
จ๊ะเอบัดนี้มาเที่ยวแล้วก็ มาจ๊ะเอบัดโอ้เพิ่นสิพาไปเพราะว่ามันมีมีรถเด้
<laughs> พอดี โอ้
ค่ำแล้วเพิ่นว่ามีบ่รถญาติพี่น้องหมอเขาบ่ค่ำโพด
เอ่อ
ตอนกลางเว็นน่ะเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ติดตามบ่เด้เพิ่นโกดก็ความดันบ่ได้ขึ้นสูงเพิ่นก็เลยให้เอาะอยู่หั้นได้
ยัง มาคำๆมาละพะโน
มาค่ำๆมาแล้วความดันขึ้นแล้วบัดนี้
เอ่อ
เพิ่นว่าบ่ได้เด้ว่าต้องไปเมืองใหญ่ๆแน่
โอ้ยันทั้งผู้เอาบ่ได้เนาะ
ป้องกันไว้ แม่นล่ะ
เออเฮาก็ยานน่ะนะทุกคน ก็เลยพามาอันแบบชัวร์ๆนี่อ่ะตอนนี้ก็ เอฟ ซี พูดอยู่ท้ายอยู่เนาะอ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ดีแต่ เอฟ ซี บ่โหดเพิ่นมาทัน <laughs> ถ้าวันนั้นนี่โอ้ยหารถตะพึดตะพือเลย
ครับครับยินดีครับยินดี
<laughs> ขอบ ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บ
เขาเริ่มเจ็บทีๆแล้วนะครับพี่พยาบาล
<laughs> เริ่มเริ่มเจ็บแล้ว
อืมเจ็บทีๆแล้ว
เริ่มเจ็บที่ๆแล้ว น่าจะประมาณหมอนัดประมาณ สี่ทุ่มเนาะ <laughs> ประมาณสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มว่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วทุกคนเลยเริ่มเจ็บแห้งแล้วแต่หมอบอกว่าเจ็บแห้งกว่านี้ก่อนไปซะ <laughs> หมอโหดก็แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาจะได้กล้ามขามาแล้วหมอโหดก็
อืม อืมไปโคตรเลิศมา
แต่ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ลูกหญิงหรือลูกชายนะตอนนี้นะ ถ้าลูกชายนี่สะใภ้หมอโหดเลยได้นี่ <laughs> เนาะถ้าลุ้นทุกคน
เพราะว่าเพิ่นเอ็กโกแล้วเพิ่นว่าผู้ผู้หญิงเด้เนาะ
เอ้ย
เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ผู้หญิง
แต่ยังแต่ยังบ่ฟันธงนะทุกคน ถ้าออกมาก่อนยังฟันธง
ไม่ยากเนาะ
อ๋อตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วไป
โอ้ครั้งแรกการลงโรงพยาบาล
อืมอืม โอ้เริ่มมา คอยเด้อคอยเด้อ เอาเอาห้องแล้วเอาห้องแล้วมัน
คุณหมอโรงพยาบาลดูแลดีหลาย
เอา หมอผมผมจะได้ เอา ตอนนี้ก็ข่าวดีดีไปแล้วบ่
หึ
แล้วเลย
หมอเพิ่นว่าให้เซ็น
โอ้
ให้เซ็นกันถ้าว่ามีหยังก็ เป็นบัตรเป็นหยังก็ให้เรารับผิดชอบเองบ่ให้ติหม้อไปนะ
โอ โอ้หมอ
ให้เซ็น
เป็นทุกที่แหละ
หมอหมอ
แต่หมอ
ที่ไทยที่อะไร
ทำดีที่สุดแล้ว
หมอ หมอสิซอย
ทุกที่ เป็นเหมือนกันหมดอืม
ได้ได้
อ่า
โอ
เขาก็จะทำเต็มที่ของเขาแต่ว่าเขาก็จะไม่
้ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิผ่าหรือบ่ผ่าเป็นหยังแบบนี้เนาะ
แต่ว่า
อ๋อหมอถ้าหมอ
แต่ตอนนี้ มีหมอมารายงานว่ากำลังเบ่งคลอดแล้ว
โอ
อาจ้จะคลอดธรรมชาตินี่แหละ
โอ้โอเค
แต่ว่าคันถ้าบ่ได้อีหลีรอพุ่นหมดความสามารถพุ่นยังผ่าคลอดอะนะ
อืม โอ้ ประมาณนี้ละ ก็ขอให้อันปลอดภัยไปด้วยดีทุกคน <laughs> มาฮอดพีแล้ว
เกือบสี่ทุ่มเนี่ย
เฮาไปมีฮอดพ่อสิบนาทีได้แล้วฉัน
ออก
เอาเร็ว โอ้ ได้แล้วได้แล้วทุกคน โมมารายงานเมื่อกี้ได้แล้วแต่บีฮูว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะทุกคน เออหมอยังมีท่านว่าอ่ะหมอโหดหมอโหดหมอโหดยิ้มเป็นแล้วยิ้ม
ได้ยินเสียงฮ้องละ
ยิ้มเป็นเลยหมอโหด เออเอาเรื่องเงินเสียงให้เด้อ ลุ้นลุ้นลุ้นวันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้นวันนี้
ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ นะ
ป้าแต่ก่อนออกมา
มาตรงเวลาด้วยนะเขามาคูณอยู่
หมอโหดเช่นแนวนี้แหละ หมอให้เช่นแล้วหมอโหดเริ่มหน้ายุ่งแล้วเมื่อกี้นี้
เขาจะคลอดเนี่ยเขารอผมมาอีก
ได้ยิน เออฮะ
อืม
โอ้หมอโหดสิบนาทีเยี่ยมทุกคน อ่า
นี่แหละทุ่ม
สุดยอด
สามทุ่มห้าสิบแปด
โอ้โห เป๊ะเลย มาแล้ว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 เดี๋ยวได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้ยน่าชังจังเลยดูที่น่าชังจังเลย
อืม
เต็มหมดละ
ว่าท่านหมอผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงอ้าวผู้หญิงอีกแล้วหมูจินนี่บัดนี้
อืม
จักโลจักโล
สองโลเก้ากำลังดีเลย
สองโลเก้า มามามาลิ้นน้ำลายอยู่แล้ววันนี้นี่น้องจินนี่มาแล้ว
เดี๋ยวไปหายใจเข้าใกล้เขาหน่อย
ครับ นั่นเห็นค่อยพ่อ ฮะ นั่นเล่นน้ำลายแล้ว อืมบ่ให้เลยเล่นน้ำลายเฉย อืม อืม อ่ะอันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกทุกคนเลย ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ห้าทุ่มแล้วนะประมาณอยู่ สิบเอ็ดโมงกลางคืน ตอนนี้ก็เป็นเดียวแล้วมันนี้ก็ โมโหนอนก่อนพอคอยเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วนะ เดี๋ยวโมโหนอนก่อนเดี๋ยวคอยยังนอนลำลาง ยามทุกคน
ห้องมันเต็ม
อ่าห้องเต็มดิได้นอนอยู่เนาะ
นอนเต็มได้นอนทางนอกพี่โล
ได้นอนอยู่เนาะพี่เลย ที่นี่ก็ไม่เท่าเป็นไปนอนอยู่นอกไปทุกคน นอนอยู่ห้องพักนะ แต่ห้องพักมันไกลไปสิไปนอนอยู่ห้องพักกัน ก็เลยอยู่ยามน้ำเดียวนี่ละ วันนี้ก็สบายดีเมื่อที่สองทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเมื่อแล้วได้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะป๊าด เปลี่ยนเดียวเผากับโหดคนละ ชั่วโมงคนละสองชั่วโมงพอเดียวเปลี่ยนเดียวพันเปลี่ยนเดียวนอนนะนะ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วทุกคนนะ
เดี๋ยวที่จะแวะไปโรงแรมไปเอาของยายแต่ถ้าอยากอาบน้ำก็อาบ
เดี๋ยวเมื่อแล้วปะนี่ ตอนนี้ก็
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
นะครับตอนนี้ที่นั่งกันนี่ เอาตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับอาสพรเขาคือเราทุกคน อื ม จินนี่ก็มาแล้วจินนี่ให้บัดนี้
อืม
แย่งชีแล้วแย่งชี
โอ้ยนอนสบายเลยเนาะเมื่อคืนเนาะ
อืม
สบายไหม
สบายเลย
หลับปุ้ยเลย
เออหลับปุ้ยชัดเจน
อืม
ไม่ได้นอนเลยจะหลับก็
ชอบนอนเย็นๆ
ตื่นมาละกะ ตื่นเมื่อตอน
เอาบัดนี้ก็ฮอดเฮินแล้วทุกคนเลยฮอดเฮินอย่างปลอดภัย อืมอ๋อ อืม อืม อ๋อ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เอา อ้ายเพิ่นก็เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อที่พักแล้ว เดี๋ยวจุมคอยลุยต่อนี่
เอาผมอันนั้น
ได้เนี่ยได้ อาบน้ำให้บ่บัดนี้ อืม อืมนี่สเปรย์ใหม่อืม แล้วเมื่อคืนนี้บิได้ให้ง่ายๆบ่ บิได้ให้เออ
เป็นแต่สั่งลุงพออยู่แล้วผมเราพอไปแล้ว
เออ
แห้ง
แล้วแหละ ให้ไปเลย
อืม
เขาเอ้ยไม่ป้าไม่ไปนั่งกับผมให้
อย่าตีบ่คอมในกำลังคืนเขาดิน
อืม นั่นเลย ตอนเลยยังอาบน้ำเฮ้ยนี่
แล้วยังอาบพักผ่อนก่อน
เอาบัดนี้ก็สิได้มาปะจินี่ได้จินี่เอ้ย เชิญน้องจ้ะนะฮะ
จะนั่ง
อืม นี่ น้องจินนี่ตอนนี้ ไป รับสบายจำไปเลยทุกคนเอ้ยมาฮอดนี่ รับแล้ว อ๋อบัดนี้สิได้เมื่อได้ละอ๋อ บัดนี้ค่อยกับสาวไฟใหม่ก็จะได้เดินทางกลับเลยทุกคนเลยมีแต่เอ้ยกับอัน เมะแต่จินี่นะอยู่เผาแล้วกับมโหดนี่แหละทุกคนนะเดี๋ยวชุมคอยมื้อหน้าก็ยังมาอีกเอาวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี